สวัสดีทุกคน มาพบกับเราอีกแล้ว บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้า พาทุกคนเข้าป่าเหมือนเดิม หาเห็ดปวก <coughs> หาเห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวก วันนี้น่าจะไม่ได้ ไม่มีคนออกมาหาเลย ถ้าวันไหนคนออกมาเยอะๆ วันนั้นมีเห็ดเยอะ เรามาดูทางคนสัญจรเนี่ยบางทีคนมองข้ามก็มีนะ เอฟ ซี บ่มีปะป่าบางครั้งทุกคนอาจจะมองข้าม เราก็หาตามนี่แหละ ตามที่ทุกคนมองข้ามนี่แหละช่วงนี้ก็ อ้าว หลังจากสาวยูมาฝนก็ตกเปียกแล้ว เอฟ ซี เอ้ย สาวยูไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนอีก คงจะไม่มีแล้วมั้ง ป่าแคมทางนั่นเหรอ บ่มีเลย เอฟ ซี นะ ไม่มีเลยโอเค งั้นเราไปกันต่อไปกันใหม่ สาวยูก็พา เอฟ ซี มาเข้าป่าเลาะดง เขาเมื่อแล้ว เขาเอามาแต่ <coughs> เอ๊ ฝนมา หนาวแน่ๆวันนี้ อัมโบ อัมโบ มีงัวมีควายด้วย เราลัดมาเลย เพราะตอนนี้ มีงัว มีควายสองตัว เมื่อวานใน เอฟ ซี ควายไล่สาวยู สาวยูลัดป่าแหละมันมีดิน เขาจับเขาเขาเขาปล่อยควายนะเขาบ่ได้มัดไว้ มันเห็นมันไล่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 ดีแต่สาวยูปุ๊บทัน แล้วก็ อันนั้น มันมีรู้ว่ามันด้องบ่ได้กันสั้นสุว่า เซ็ตเขามันบักแหลมๆนะ ซาคนอื่นซาดีซาตูไปค่ะ หาเห็ดปวกเอาจนควายไล่ บ่ได้เห็ดย้อน เมื่อวานนี้ก็ แถมวันนี้อีก ดูวิว วิวสวยงามมากๆ อยู่แห่งไหน คือป่าแบบนี้นี่คนมองข้ามนะ เขาบ่อยากสู้หา มันก็ออก เอาบ่หลาย เบิ่งหอยรถเขาเข้าไปเอา ตอนนี้สาวยูได้ยินเสียงรถมอไซค์ตามหลังสาวยูมา เขาคงจะคิดว่าสาวยูมาเอาเห็ด ที่มาเอาเห็ดที่เคยเอาก็ ที่จริงแล้วไม่มี สาวยูก็เดินเลาะมาตามทางปกติแหละ นี่พื้นนี่เนาะ <coughs> วันนี้สาวยูจะไปเอา ไม้แปลก อยู่ที่เถียงนาพี่สาว เป้าหมายก็แค่นั้นเอง โอเค เอฟ ซี คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะจ๊ะ บรรยากาศ ธรรมชาติให้ เอฟ ซี ได้ดู เบิ่งรอยรถเขาเข้ามา โอเคพบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย เมื่อวานในฝนฝน เบิ่งดูวิว วิวภูเขา สวยงามมาก บ๊ายบายจ้ะ พบกันใหม่คลิปต่อไป